วันนี้เราจะมารีวิว Mini Cooper S นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส F ห้าสิบหก ตัวนี้ รถปี สิบหก นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า จะแรงกว่าตัวเก่าพอควร ขับขี่สมรรถนะ ใช้ได้ทุกวันไม่แข็งกระด้างเหมือนตัวก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน สี่สูบ ขับขี่สนุก เราไม่เปลืองน้ำมันเลยต้องบอกอย่างนี้ ตัวนี้interior ภายในนะครับ ด้านหน้าเป็นคาร์บอน หน้าจอนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของมินิเหมือนเดิมนะครับผม หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบใหม่แล้วนะครับ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นสามก้าน แต่ตัวนี้เป็นรุ่น limited limited ก็คือว่าจะมีตัว อะไหล่หรือว่าตัว part ของ JCW หลาย ๆ ชิ้นเข้ามาอยู่ในรถคันนี้นะครับ ก็จะมีอย่างเช่นพวงมาลัยนะครับผม มี trim ข้างประตูนะครับ โลโก้ตรงกระจังหน้านะครับ กันชนหน้ากันชนหลัง แล้วก็ล้อด้วยนะครับ ที่เป็น JCW ของคันนี้นะครับ ต้องบอกคันนี้เป็นคันสียอดฮิตเลย เพราะว่าเป็นสีแดง ซึ่ง คนที่ใช้มินิจะรู้อยู่ว่าสีพวกนี้เป็นรถที่น่าใช้ และจะมีเสน่ห์มากสำหรับในแบรนด์มินินะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเล่า ว่ามินิเนี่ย การขับขี่เป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่ามินิตัวเนี้ย ขับขี่อัตราเร่งได้แบบว่า ติดเท้าเลย เพราะว่าด้วยสมรรถนะรถด้วยช่วงล่างที่เขาเซตมานี่เป็นอย่างดีเลยครับ นิ่มกระชับ ไม่มีความแข็งกระด้างสามารถใช้ได้ทุกวัน ขับไปทำงาน ขับไปเที่ยว หรืออยากขับสนุกด้วยความเร็วทำได้หมดนะครับ เพราะว่าเรามันมีสามารถปรับโหมดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าลูกค้า อยากออกตัวแบบฟรีๆจัดเต็มนะครับ บอกได้เลยว่าล้อฟรีรุ่นนี้ นะครับผม แต่ด้วยสมรรถนะช่วงล่างเอาอยู่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเข้าโค้ง จะเปลี่ยนเลนนะครับผม หรือว่าจะแซงสามารถทำได้สบายมาก โดยที่เรามั่นใจในการขับขี่ตลอดเวลา นี่นะครับ รุ่นนี้ภายใน interior สวยนะครับผมมี ambient light นะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนสีได้นะครับผม ได้ option Harman ด้วยคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้โหมดสปอร์ตกันนะครับ อันนี้เราขับแบบสบายๆนะขับในเมืองอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ตอนนี้มัน run อยู่ที่ประมาณหกสิบ